ชาดกชาติที่172จุลธรรมปาลชาดกความรักของแม่วัฒนาชมคำเป็นผู้ลำผู้ลอง ทำนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการทำชั่วที่รุนแรงจะได้รับผลร้ายอย่างสะสม พุทธศาสนาสุภาษิตสอนให้รู้ว่าการกระทำชั่วของตนเองย่อมนำไปสู่ทางชั่ว ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน ลำดับต่อจากนี้ไปเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ยโอ้โอ้ย ละเพิ่นว่าคนเอ๋ยคนเฮานี่จิตใจ มีหลายอย่างไผว่าหยังกะสร้างทำความดีนอทอนานสาเด้อทาน ทานผู้ฟัง หวังในธรรมเอ่ย เอ่ยเออ เอย ละนา มาจะขอเก่าเรื่องนิทานเก่าเดิมหลัง แต่ข้าวโพธิสัตว์ยัง นั่นเที่ยวโลกขากวง ข้าวพระองค์เที่ยวใส่กำเวนเคยก่อหาชาติขจังใดมาเป็นแก้วนอพุทโธ ได้มาเป็นนอเขียดโมอืองางตักกะแตนอยู่ในแดนชมพูดอกเก่าเนิ่นนั่นซาเป็นสัตว์สามาหลายล้นมาเป็นคนชาติต่างๆผืนแผ่นดินเลยบ่ว่างมีแท้ตั้งแต่หลุม ฝังไว้ทั่วความคุมอยู่ในเขตปัตตภีจนบ่มีทางยองหากแม่นหลุมเจ้าของแท้ อยู่ในเมืองกาสีกวงนครหลวงลือซา ดัง16นอแผ่นฟ้า ทั้ง15แม่นแผ่นดินกว่าสิใส่ศาสินได้สำเร็จโพธิญาณจากที่นั่นนอปันใดบ่อาจคันละนาใด ยังมีราชาแท้ของนครมากก่อนองค์ผู้ทอดนอนไทย นั่นมีแก้วแม่นมีเมีย พ่อเมื่อขอดลูกน้อยประมาณว่าขวบเดือน7หรือว่า7 เดือนนั่นแห่งการกุมารน้อยแม่ก็อ่อยอ่อยอุ้ม มาอ่อนซ้อนลูกเกิดใหม่ แนวไม่หักลูกน้อยสาเทกลัวสุแนว พ่อนั่งใดลูกแล้วมากอดแท่นผัว ทั้งพญาซี่สวบผัดเกิดใจนอเป็นบาปอิสาบุตรตาน้อย ซอให้วอยวอยผู้เกิดใหม่ แม่มันหักนอลูกหน่อยสิลืมทิ่มปล่อยเฮาเห็นกินนมจากเต้าคอผัดแหงน้อยอิจฉาลูกเกิดมาแม่มันหักกลัวกูสาแท จากว่าใจอย่างแน่ชาตานผีปาความมิสานอลูกหน่อย กะสาแล้วสั่งประหาร สั่งให้เพชรฆาตนั้นสั่งให้เพชรฆาตท่านไปสิ่งญาติกุมารมาตัดแขนตัดขาเสียบประจานให้คนหูความหักกูโดนเล็กเด็กน้อย ความหักกูโดนเด็กน้อยมาสิงเกี่ยงอ้อยหอย ได้สังขารนอลูกหน่อยตายจ้อยกะสังมีผู้เป็นแม่นอเถือนี่เลยอกแตกมรณา ตายไปน้ำบุตรตาผู้เกิดรุ่นยังหน่อยผืนพระท่อละนี่คอยขยายตัวแตกเป็นไฟ สูบเอาคอลงสู่ข่าย ในหมอเป็นแผ่นแดงอาเวจีเองแมงแม่กับลูกเมื่อสวรรค์แม่จะบันน้ำลายซอกตาย จังเลยแล้วทำนิทานสอนไว้คนเฮาให้หูว่าการกระทำนอสัวสาแผ่นดินนั้นได้ยาเอาคำบาลีเพิ่นเว้าบอกเราสุภาษิต สานิกัมมานินะยันติทุกขติอเลวสาการกระทำโต เองแท้ มันเลวซ้ำแสนสัว ไปสู่ทางนอสัวแท้ อยู่ในพื้น แม่ละเป็นแดง มาสั่งแหงเอ้ย เอ้ยเอ้ยละนา
ผม พุทธศาสนาสุภาษิตสอนให้รู้ว่าการกระทำชั่วของตนเองย่อมนำไปสู่ทางชั่ว